สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ชาวราศีตุลประจำวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคมค่ะ สัปดาห์นี้สำหรับชาวตุลนะคะ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะคะ จากการใช้อารมณ์ หรือว่าเรื่องความใจร้อนต่างๆนะคะ เป็นสิ่งที่คุณต้องควบคุมนะคะ พยายามใช้สติให้มาก พยายามใจเย็นๆให้มากนะคะ ในสัปดาห์นี้สำหรับชาวตุล ในเรื่องของการงานนะคะ บางคนอาจจะเจอเรื่องของการขัดแย้ง เรื่องเข้าใจผิดนะคะ เรื่องหมิ่นประมาท หรือว่าเรื่องวิวาทะนะคะ การขัดแย้ง เรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ทำให้ชาวตุลเครียด แล้วก็อาจจะทำให้ปัญหาบานปลายไปได้อีกนะคะ ใครที่มีเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ตอนนี้ก็จะต้องกลับมารื้อฟื้น หรือกลับมาทำให้คุณยุ่ง แล้วก็ต้องเคลียร์อีกนะคะ ในสัปดาห์นี้ถ้าชาวตุลต้องทำเรื่องเอกสารสัญญาคดีความต่างๆเนี่ย ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็ใช้ความรอบคอบนะคะ อย่างที่กล่าวไป ในเรื่องของการเงินไม่เหมาะกับการเสี่ยงการลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเกินตัว แล้วก็ยังไม่ได้ผลกำไรอย่างที่คาดหวังกลับมานะคะ ในช่วงนี้การเดินทางต่างๆ ก็ต้องดูเรื่องของเอ่อยานพาหนะให้เรียบร้อยนะคะ มีการตรวจเช็คข้าวของเครื่องใช้นะคะ ของใช้ส่วนตัว เอ่อ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆ อาจจะเสียหายได้ง่าย ยานพาหนะอาจจะเสีย ทำให้เราต้องใช้เงินซ่อมแซมแบบนั้นนะคะ เรื่องของสุขภาพก็ระวังเกี่ยวกับความเครียดนะคะ โรคหัวใจ ความดัน ไขมันต่างๆนะคะ ชาวตุลต้องดูแลออกกำลังกายนะคะ อย่าออกกำลังกายแบบหักโหมนะคะ ให้ว่ายน้ำปั่นจักรยานหรือว่าเล่นโยคะนะคะ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ในเรื่องของความรักท่านที่ยังโสด สัปดาห์นี้น่าจะต้องพักใจก่อนนะคะ ค่อยๆดูแลสุขภาพดูแลตัวเองให้ดีก่อน ยังไม่เหมาะกับเรื่องรักนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วระวังเรื่องรักสามเศร้า หรือว่าความเข้าใจผิดกันทำให้เลิกลาหย่าร้าง หรือว่ามีเหตุให้ห่างไกลเพราะเรื่องงานเรื่องเข้าใจผิดเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นการแก้เคล็ดนะคะ เพื่อประคับประคองความรัก ช่วงนี้ก็ยังไม่เหมาะที่จะพูดคุยให้ทะเลาะกันซะเปล่าๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ชาวตุลค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ